สวัสดีค่ะพบกับพวกเราทีม BKK ออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราทีม BKK ออนไลน์ วันนี้เราก็จะพานะคะ มาดูรุ่นน้อง
มา
MG5
รุ่นใหม่มีออปชันเพิ่มเติมมาค่ะเป็นรุ่น่พิเศษเหลือกันที่มีเพียง
ใช
200 คันในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งรุ่นนี้เขาจะเรียกว่า MG5 Anniversary นะคะซึ่งฉลองครบรอบ
ค่ะ
10 ปีกับ MG Thailand ของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูว่ารุ่นนี้เราได้อะไรเพิ่มเติมมั่งค่ะได้มาเป็นสีเทา
นี่เลย ใช่ค่ะ สีเทาตรงนี้ค่ะ จะเป็นออกเทานมนะคะ เป็นสีพิเศษ เฉพาะรุ่นนี้พิเศษเลย สีก็จะคล้ายๆกับเจ้าน้อง Maxus 9 เนาะนี่เลย
ใช่ค่ะ
สีสวยมากๆค่ะ ถ้าใครมองในกล้องอะค่ะ สีอาจจะไม่ชัด เดี๋ยวเข้ามานัดเข้ามาดูตัวจริงในโชว์รูมก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลย
ค่ะ แล้วก็ไล่มาเลยนะคะก็จะเป็นล้อแม็กค่ะจะเป็นล้อแม็ก สีดำอย่างนี้ดุดันมากเลยนะคะแล้วก็จะมีป้ายอันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ 10 ปี
ค่ะ
Anniversary
ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ
นี่ค่ะ
ดุดันไม่เกรงใจใครเลยกันเลยทีเดียว
<laughs> เด่นมากๆค่ะสำหรับสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ
เด่นค่ะ
10 ปี Anniversary นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดออกมาค่ะ
เป็นฝาครอบกระจกค่ะเป็นดำเงาเลยนะคะทำให้ตัดกับสีรถออกมาดูได้สวยงามค่ะแล้วก็ไล่มาเลยค่ะ ที่จับนะคะ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันดำเงาค่ะสวยมาก
ใช่ ดำ piano black ค่ะ สวยโดดเด่นมาก แล้วก็ถัดออกมานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูสำหรับตัวรุ่นนี้ค่ะ จะมีกล้อง 360 องศา มาให้แล้วนะคะ
ได้กล้อง
ถ้ากล้อง 300 เนี่ย ปกติมันจะไปอยู่ใน
รุ่น D บวก
D บวก
ค่ะ D บวก
ซึ่งราคาก็จะประมาณ 670,000 นะคะคร่าวๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ราคา
589,000
900 บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษมากๆมาดูกันต่อค่ะ ถัดออกมา
ถัดมานะคะ
ด้านหลัง
ด้านหลังค่ะก็จะมี
สัญลักษณ์นี้เลย
โลสัญลักษณ์อันนี้นะคะ
นี่สัญลักษณ์MG Anniversary โดดเด่นมากๆค่ะ ถ้าใครขับรุ่นนี้ไปรับรองได้เลยว่า โดดเด่นใครๆก็มองนะคะ
พี่เล็กแต่หนูชอบอันนี้มากเลยอะโลโก้ MG ดุมากสวยมาก
โลโก้ นี่ เด่นมากค่ะ ซึ่งตัวเก่าเขาจะเป็นแบบสีเป็นสีเงิน
สีเงินสีเงินค่ะ
ตัวนี้ทำมาพิเศษเลยค่ะ ก็เป็นแบบ piano black เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เงาสวยมากๆ โดดเด่นมาก ต่อมาข้างๆค่ะ
MG5 นะคะก็จะเป็นดำ no black เหมือนกันค่ะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านล่างนะคะ3จุดตัดด้วยสีดำเหมือนกันค่ะ
สีดำเช่นกัน โดดเด่นมากค่ะ สวยมากเลยนะ ภาพรวมก็คือทั้งตัวโลโก้แล้วก็ตัวสีรถนะคะ จะมีความโดดเด่นสีตัดกัน
ค่ะ
สวยงามมากค่ะ ถัดออกมาค่ะ ข้างๆฝั่งนี้ก็
เราให้ดูภายในตัวรถ
ภายใน ซึ่งราคานี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่า
89,000
589,900 บาท ซึ่งสีมันก็จะเทียบเคียงกับตัว C ของ MG5 ของเรานะคะ
เราก็ยังได้เบาะหนังเช่นเดิมเนาะพี
โอ้ใช่
่
สำหรับตัว C ของ MG นะคะ ตัว C ที่เป็นรุ่นเก่าอะค่ะเขาจะเป็นเบาะผ้า สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นเบาะหนังมาแล้วเป็นเบาะหนังนะคะเดี๋ยวให้ดูค่ะนี่เบาะหนังแล้ว นี่ค่ะแล้วก็ลวดลายตรงนี้ค่ะจะเป็นแบบไดมอนด์นะคะ ถ้าเป็นตัวเก่าลวดลายแบบนี้ จะอยู่ที่ตัว D แต่ตัวนี้ จะมาในรูปแบบของ รุ่นพิเศษสำหรับ MG5 นะคะแล้วก็ Cruise Control ก็มีมาให้แล้ว นี่ค่ะ Cruise Control ซึ่ง ถามว่าราคานี้ กับออปชันที่ได้มาคุ้มสุดๆเลยนะคะแล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วยนี่เบรกโฮออโต้โฮมีมาให้ครบนะคะ จอหน้าจอมีครบค่ะนี่เลย แล้วก็ที่สำคัญกล้อง300สำหรับหลังคาค่ะเดี๋ยวมาดูหลังคากันจะเป็นสีดำนะคะ ด้านในมีความพรีเมียม มันจะเป็นดำอมเทานิดนึงค่ะทุกคนสวยมากๆนะคะ โดดเด่นค่ะสวยมาก แล้วก็ตรงฝั่งประตูค่ะก็จะเป็นลวดลายไดมอนด์เช่นกัน นี่เลย สวยไม่ซ้ำใครใครที่จับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
มีทั้งหมดแค่เพียงแค่
200 คันทั่วประเทศเท่านั้นนะคะ
200คัน
สำหรับรุ่นนี้ใครสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อมาที่ลิงก์ไลน์ในใต้ของโพสต์ได้เลยนะคะ รวมไปถึงเข้ามาทดลองขับ หรือสนใจค่ะอยากผ่อน 84 งวด ดาวเริ่มต้นที่ 5% 10% ได้เลยนะคะ อาชีพอิสระสามารถออกได้ รวมไปถึงใครที่อยากจะผ่อนเบาๆนะคะ สบายๆก็สอบถามพูดคุยกันได้ ตั้งงบดาวเท่าไหร่แจ้งได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กต้องลาไปก่อน คลิปต่อไปเล็กจะนำสีอะไรรุ่นอะไรมารีวิว คอยติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ